ช่วงนี้พาลงพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะครับไปดูเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นกลิ่นหอมของกลือโป๊ะที่ลอยฟุ้งอยู่ที่หมู่บ้านชายทะเลปัตตานีนะครับบอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ต่อข้อจำกัด กลับลุกขึ้นสร้างทางรอดใหม่ให้กับชุมชนผ่านข้าวเกรียบปลาเพียงหนึ่งแผ่น และเตาชีวมวลที่จุดประกายโดยพลังของวิทยาศาสตร์ ความร่วมมือจากมหาวิทยาลัย และความเชื่อมั่นในศักยภาพของท้องถิ่นทำให้วันนี้นะครับกลุ่มสตรีบ้านท่าสูไม่เพียงแค่มีอาชีพ แต่กลายเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูชีวิต เศรษฐกิจและความหวังจากรากฐานของชุมชนนะครับในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ
กลางหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลปัตตานี มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนึ่งกำลังเขียนนิยามใหม่ให้กับคำว่าอาชีพและความหวัง ผ่านกลิ่นของกรือโป๊ะ หรือข้าวเกรียบปลาที่ลอยอบอวลไปทั่วชุมชน นางปริซามสะแม ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสตรีบ้านท่าสู ตำบลบ้านน้ำบ่อ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี เล่าย้อนให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือกว่า สิบสอง ปีก่อน แต่เส้นทางของความสำเร็จไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ปัญหาใหญ่ที่เจอคือ อุปกรณ์การผลิตที่ล้าสมัยและเปลืองพลังงาน โดยเฉพาะเตาอบที่ใช้งานได้เพียง สาม ปีก็ต้องรื้อใหม่ ทำให้ต้นทุนสูงและสิ้นเปลืองไม้ฟืนจำนวนมาก จนกระทั่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เข้ามาให้การสนับสนุนโครงการพัฒนาเตาชีวมวล ได้เปลี่ยนเกมการผลิตข้าวเกรียบของชุมชนนี้อย่างสิ้นเชิง
ดีขึ้นมากเลยค่ะทำให้ ลดค่าใช้จ่ายในส่วนของ ไม้ฟืนลดร่นระยะเวลาด้วยเพราะว่า จากที่เราทำประมาณ ต่อรอบทำประมาณหกร้อย หกต่อวันใช่ไหมคะหกร้อยห้าสิบก้อนต่อวันก็ได้ประมาณเก้าร้อยก้อน หนึ่งพัน ก้อนต่อวันทำให้มีกำลังการผลิตเยอะมากค่ะเหมือนกับว่าทางมอเขาแก้ปัญหาตรงจุดต้องขอบคุณมากๆตรงนี้ค่ะ
วิทยาศาสตร์ที่ลงมาถึงชุมชน รองศาสตราจารย์ประวิทย์คงจันทร์ จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมออธิบายว่า โครงการนี้เกิดขึ้นจากการสนับสนุนของปตท.เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยออกแบบเตาชีวมวลใหม่ให้ใช้วัสดุทนไฟที่หาซื้อได้ในพื้นที่ ราคาย่อมเยาและมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม เพราะนี่ไม่ใช่แค่การสร้างเตา แต่เป็นการสร้างโอกาสเมื่อชุมชนมีต้นทุนที่ต่ำลงและผลิตได้มากขึ้น ก็จะมีศักยภาพแข่งขันในตลาดและเติบโตได้ด้วยตนเอง
ก็คือจริงๆโครงการพัฒนาเตาชีวมวลเนี่ยนะครับเริ่มต้นก็คือมี งบประมาณสนับสนุนมาจากโครงการบปทนะครับโครงการวิจัยเชิงพื้นที่นะครับซึ่งทางมอวิทยาเขตปัตตานีเนี่ยได้รับทุนสนับสนุนมานะครับเพื่อการยกระดับเศรษฐกิจ ของพื้นที่นะครับซึ่งก็หนึ่งในนั้นก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตในแต่ละวันนะครับก็เลยลงมาเป็นที่ว่า จะพัฒนาเตาชีวมวลตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้ มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับลดการใช้ไม้ฟืนก็คือรู้สึกรู้สึกดีใจนะครับเพราะว่ามามาเห็นเตาตอนแรกก็เขาก็บอกว่าเออเตาตัวเนี้ย มีมีมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยน้อยกว่าตอนทำงานอะไรพวกนี้ครับ
การพัฒนาไม่ได้หยุดอยู่ที่เตาเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการออกแบบโรงเรือนใหม่ ให้มีช่องโปร่งแสง ใช้ตากไม้ฟืนได้ และกันฝนได้ในตัว และการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เกิดขึ้นจริง นอกจากข้าวเกรียบปลาแบบดั้งเดิม กลุ่มยังพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นข้าวเกรียบสดสเตอริไลซ์ ที่เก็บได้นานถึงหนึ่งปี พร้อมจำหน่ายในราคายุติธรรม เปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เป็นตัวแทนจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ทำให้ชุมชนเล็กๆแห่งนี้เริ่มมีรายได้หมุนเวียนและตลาดกว้างขึ้น
จากปัญหาเรื่องเตาอย่างเดียวแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือปัญหาที่ไม้ฟืนมีความชื้นสูงอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงที่ฝนตกหน้าฝน มันก็จะพอมาเก็บตรงเนี้ยมันเป็นการตากไปในตัว แล้วก็ลดการเปียกเพิ่มขึ้นจากฝน ลดน้ำขัง แล้วก็ตรงนี้จริงๆมันก็คือเหมือนเพิ่มพื้นที่หน้างานให้คนทำงานสะดวกสบายมากขึ้นด้วยค่ะ บางคนอาจจะมองว่ามันต้องเทคโนโลยีใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางอย่างเนี้ยมันอาจไม่ได้ใหญ่มาก มันเป็นความรู้ทั่วไปที่ใครๆก็อาจจะรู้อยู่ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ลงมาสู่ชุมชน แล้วก็ไม่ได้ลงมาแก้ปัญหาจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้จริงๆมันไม่ได้ยิ่งใหญ่มากมาย แต่พอมาใช้แล้วก็ได้ประโยชน์กับชุมชนจริงๆ เราก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านจริงๆ
จากข้าวเกรียบปลาเพียงหนึ่งแผ่น วิทยาศาสตร์และความร่วมมือของชุมชน ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ วันนี้ข้าวเกรียบปลาปัตตานีตราชาวเลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านท่าสูไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งผลิต แต่คือสัญลักษณ์ของความพยายามและพลังของการลงมือทำที่แท้จริงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ สุริยานกแก้วถ่ายภาพ ปิยดา ชยานัย ทีมข่าว nbt ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีบ้านท่าสูค่ะ เย้